ทุกคนอยากดูดีในสังคม แต่ไม่มีใครกล้าส่องกระจกดูตัวเอง บนถนนที่คนวิ่งแข่งกันโดยไม่รู้เส้นชัย ใครล้มก็โดนหัวเราะแต่ไม่มีใครช่วย ทุกคนพูดเรื่องศีลธรรมแต่ลับหลังยังขายกัน โพสต์ธรรมะตอนเช้าเย็นเล่นดราม่าใส่กัน เงินกลายเป็นพระเจ้า คนถือเงินคือคนดี แต่คนไม่มีจะพูดและมันเสียงที่ไม่มีใครฟังนี่ดี สังคมมันป่วยขนาดนี้ยังบอกว่าตัวเองดี เพราะทุกคนเสพภาพลงจนฉันกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว นี่แหละสันดานคนที่ยังคงหมุนวน ใครได้ใครเสียไม่มีใครจำปากว่ารักกัน แต่ใจเต็มด้วยคำพูดลับหลัง สังคมมันไม่เน่าคนต่างหากที่ทำ Yeah. นี่แหละสันดานคนที่ยังคงหมุนวน ใครได้ใครเสียไม่มีใครจำ ปากบอกว่ารักกันแต่ใจเต็มด้วยคำพูดลับหลัง สังคมมันไม่เน่าคนต่างหากที่ทำ บนถนนที่คนวิ่งแข่งกันโดยไม่รู้เส้นชัย ใครล้มก็โดนหัวเราะแต่ไม่มีใครช่วย ทุกคนพูดเรื่องศีลธรรมแต่ลับหลังยังขายกันโพสต์ธรรมะตอนเช้าเย็นเล่นดราม่ามาใส่กัน เงินกลายเป็นพระเจ้า คนถือเงินคือคนดี แต่คนไม่มีจะพูดและเป็นเสียงที่ไม่มีใครฟังนี่ดี สังคมมันป่วยขนาดนี้ยังบอกว่าตัวเองดี เพราะทุกคนเสพภาพลงจนฉันกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว
คนชอบพูดว่าสังคมมันเปลี่ยนทุกวัน แต่ไม่มีใครยอมเปลี่ยนสันดานตัวเองเลยสักที ความดีมันไม่ได้หายไปไหน หรือแค่ไม่มีคนทำแล้ว
Yeah. นี่แหละสันดานคนที่ยังคงหมุนวนปากบอกว่าจริงใจแต่ใจมันก็ดำ ทุกคนอยากขึ้นสูงแต่ไม่กล้าคมมองตน สังคมมันไม่เลวคนต่างหากที่หม่น นี่แหละสันดานคนที่ยังคงหมุนวน ปากบอกว่าจริงใจแต่ใจมันโคตรดำ ทุกคนอยากขึ้นสูงแต่ไม่กล้าก้มมองตน สังคมมันไม่เลวคนต่างหากที่หม่น Yeah. เสียงกรีดร้องในหัวใจ ใครได้ยินบ้างไหม คนที่เงียบใช่ว่าชอบแค่เบื่อพูดไปก็แค่ลม เราใส่หน้ากากจนลืมมันหน้าแท้จริงมันเป็นไง สุดท้ายโลกมันไม่ได้ร้ายก็ต้องเราต่างหากที่น่ากลัว yeah. เขาย่างกับเอที่เวียปลอมไม่เป็นนั่นที่ความจริงมันไม่มีใครยอมยืนมีให้คนลมแล้วพูดว่าช่วย นี่คือสังคมที่ยอยยิ้มคือแผ่นนายซ่อนไว้โดยคงมี รักกันในจอแต่ละแม็กแม่งฆ่ากัน มีที่ใช้แท้มันไม่ใช่เหล็กมันคือคำพูดกันนั่นแหละ yeah. คนบางคนไม่เคยใคร แต่ค่าความรู้สึกคนอื่นทุกวัน yeah, oh. อย่าดูค่าคนจากจำนวนเงินในบัญชี เพราะบางคนมีเงินมากมายแต่ไม่เคยช่วยใครเลยสักคน yeah. สันดานไม่ได้อยู่ที่แต่อยู่ที่ใจคนที่มืดลง yeah. Yeah. นี่แหละสันดานคนที่ยังคงหมุนวน เคยจอโมกับตอนนี้นะได้พักกี่ปัน เขาพูดทิ้งถูกที่ยังคนดอแดได้บนเดิม เขาไม่ได้กลามกำถึงสันมานคงมา โทรที่มันปึงเลยจนเจ้าหัวใจและนี่ยอมไปกองยิ้มเล่นเล็กเ yeah เลิกสันดานสันดานคน เธอจะทานฉันคงที่รงอยู่มง Yeah.